โรงเรียนบ้านซับตะแบก ยินดีต้อนรับคณะกรรมการติดตามนิเทศการจัดการเรียนการสอน ตำแหน่งพี่เลี้ยงเด็กพิการเรียนรวม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านซับตะแบก เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวนบุคลากรนำโดยท่านรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านซับตะแบก นางพรทิพย์อุปถัมภ์ และจำนวนบุคลากรทั้งสิ้นจำนวน เก้า คน จำนวนนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่งถึงปีที่หก มีจำนวนทั้งสิ้น เก้าสิบแปด คน จำนวนนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษมีทั้งหมด สิบห้า คน บกพร่องทางการเรียนรู้ สิบเอ็ด คน และพิการซ้อน สี่ คน ประวัตินางสาวสุพรรณิกา ฉิมมุจฉา ปัจจุบันอายุ สามสิบสอง ปี ประวัติด้านการศึกษา จบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา จบจากคณะครุศาสตร์เอกวิทยาศาสตร์เกียรตินิยมอันดับสอง ประวัติการทำงานได้มีโอกาสเข้ามาทำตำแหน่งพี่เลี้ยงเด็กพิการเรียนรวมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบัน รายงานผลการดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรวมของโรงเรียนบ้านซับตะแบกมีดังต่อไปนี้ รูปแบบการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านซับตะแบก เป็นแบบเรียนร่วมบางเวลา โดยครูประจำชั้นจะสอนเป็นหลักและมีครูพี่เลี้ยงเสริมในบางวิชา โดยในช่วงเช้าจะทำหน้าที่สอนนักเรียนชั้นอนุบาล และช่วงบ่ายจะสอนเด็กพิการเรียนรวม ด้านมาตรฐานคุณภาพผู้เรียน มีการจัดทำแผน ไอ อี พี และแผน ไอ ไอ พี มีแฟ้มข้อมูลผู้เรียนและมีการวัดประเมินผลผู้เรียนอยู่เสมอ ทั้งนี้การจัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้านที่สอง ด้านการจัดการเรียนการสอน ด้านการจัดการเรียนการสอนโดยใช้เทคนิค สาม อาร์ เอส สอนซ้ำๆ สอนไม่เคร่งเครียด และสอนสม่ำเสมอเป็นประจำ ด้านที่สาม ด้านการบริหารจัดการการเรียนรวมของโรงเรียนบ้านซับตะแบก มีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพเพื่อให้เกิดประสิทธิผลแก่ผู้เรียน อีกทั้งยังบูรณาการจิตศึกษา โดยใช้กิจกรรมต่างๆ มาพัฒนาผู้เรียน เช่น กิจกรรมบอดี้สแกน เป็นการฝึกให้ผู้เรียนอยู่กับตนเอง และเข้าใจตนเองมากยิ่งขึ้น มีสมาธิและสติในการเรียน รวมไปถึงการทำโยคะเพื่อบริหารอวัยวะภายในและเพื่อบริหารการหายใจของนักเรียน กิจกรรมต่างๆ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีพัฒนาการเรียนที่ดีขึ้น ด้านที่สี่ ด้านการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ ทางโรงเรียนบ้านซับตะแบกได้สนับสนุนกิจกรรมการเรียนรู้ตามความสนใจของผู้เรียน และส่งเสริมผู้เรียนตามศักยภาพของผู้เรียนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ผลการปฏิบัติงานที่ภาคภูมิใจและผลงานดีเด่นมีดังต่อไปนี้ ภาพยนตร์สั้นเรื่อง Move On แสดงนำและจัดทำโดยนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ และสามารถชนะเลิศอันดับที่ สาม ระดับเขตพื้นที่การศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม อีกทั้งยังได้รับรางวัลการเล่านิทาน เด็กบกพร่องทางการเรียนรู้ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ภาระงานที่ได้รับมอบหมายมีดังต่อไปนี้ ทั้งนี้ดิฉันนางสาวสุพรรณิกา ฉิมุฉา ผู้ได้รับการนิเทศ ติดตามการจัดการเรียนการสอน ขอขอบคุณมากค่ะ